โอ้โห เอาเลยครับคุณผู้ชมครับ ช็อกแล้วช็อกอยู่ช็อกต่อกับเกมล่าสุด นุศราซาร่าต้อมคำเหลือจะเชื่อครับ พาทีม Columbus Fury เอาชนะทีม Vegas ในนัดส่งท้ายแบบสะใจ ซึ่งเกมนี้ได้เห็นทีเด็ดอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ทั้งการติวเข้มเพื่อนร่วมทีม แต่ก็มีการ rotation นะครับ เอาตัวเซตที่เป็นตัวหลักก่อนหน้านี้ลงมาแทนนุสรา แต่ก็ยังสามารถรักษาสกอร์เอาชนะไปได้ สามต่อ สอง เซต และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยครับ มาเปิดผลงานไร้ปราณี สาวไทยเรานุสราเนี่ยเล่น สิบเอ็ด เกม แต่ว่ามีสถิติแซง สามสิบ เกม ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิม คลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกอเมริกาครับ ซึ่งเป็นเกมส่งท้ายปิดฤดูกาลในรอบปกติ โดย Columbus Fury ต้องออกไปเยือน Vegas เกมนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่า Columbus ก็ไม่มีลุ้น Vegas ก็ไม่มีลุ้นแต่ไม่เป็นอย่างนั้นครับ รูปเกมเนี่ยกลายเป็น Columbus Fury ที่เล่นดีถึงแม้ว่าจะมีการ rotation ตัวเซตก็ตาม จากที่เหมือนจะแผ่วในช่วงต้นเกมนะครับ แพ้ไปก่อนในเซตแรก แต่ก็กลับมาได้พลิกแซงชนะ สามต่อ สอง เซตไม่น่าเชื่อจริงๆ เกมนี้ถึงแม้ว่านุสราเนี่ยจะได้เป็นผู้เล่นสำรองนะครับที่เปลี่ยนลงมาแทนกับบางจังหวะ โดยเฉพาะจังหวะสำคัญ โดยผู้เล่นตัวหลักเนี่ยเป็นลิเวราวิลมา แต่ว่าโค้ชเองก็ยังเชื่อใจครับ ส่งนุสราลงเล่นเป็น หก คนแรก ก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ ร่วมกันหลายคนเลยทางอิซาเบลล่า ราปัส แอบบี้วอลเกอร์ ที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมา เคลลี่คอก นุสรา เมแกนสลัตหรือว่าลามเมมเบิร์กนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหลักตัวจริงที่ลงเกือบทุกเกม มีเพียงแค่นุสราเนี่ยเข้ามาเปลี่ยนตำแหน่งตัวเซตแค่นั้นเลย ซึ่งรูปเกมในเกมนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่า Columbus Fury เนี่ยจะมีเกม defense เกมรับที่เหนียวมาก คือ Vegas ตีลงมาแต่ละจังหวะเนี่ยจะ defense ได้เกือบทุกจังหวะเลย และก็การบล็อกหน้าเน็ตอิซาเบลล่าราปัสไม่รู้กินอะไรมานะครับ คือบล็อกหน้าเน็ตกันได้ดี รวมไปถึงเปอร์เซ็นต์การโจมตีเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสเลยทีเดียว ซึ่งในเซตแรกนะครับ เซตแรกเนี่ย Columbus Fury ถือว่ามาดีมากๆ เล่นได้อย่างสูสีสู้ได้อย่างสุดใจครับ แต่ก็ยังแพ้ Vegas ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสาม คะแนน โดยในเซตนี้นุสราเองก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ แต่ว่ามีการ assist ไปทั้งหมด หก ครั้ง โดยโค้ชเนี่ยจะสลับกับริเวราวิลมาอยู่ตลอด ก็เลยไม่ได้ลงเล่นแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยรวมถึง สาม เซตที่เหลือด้วยที่นุสราเองได้ให้โอกาสน้องๆนะครับในการลงเล่นแมตช์สุดท้าย เพราะว่ามันไม่มีอะไรต้องลุ้นแล้วนะครับ คือเป็นอันดับสุดท้ายของทีมเนี่ยจะชนะเกมนี้อันดับก็ยังไม่ขยับทำได้เพียงอย่างเดียวครับ คือต้องเค้นฟอร์มเก่งของทีมออกมาให้มากที่สุด แล้วเกมนี้ก็ทำได้จริงๆ ซึ่งผมเองก็เห็นหลากหลายจังหวะที่ นุศราเองครับมีการติวเข้มเพื่อนร่วมทีมกับจังหวะที่ขอเวลานอกเป็นการติวเข้มอิซาเบลล่าราปาสติวเข้มร่วมกับโค้ชคือเหมือนเป็นผู้ช่วยโค้ชคนหนึ่งเลยครับที่โค้ชเองก็ไว้ใจและก็ยอมรับจริงๆในเซตแรกถึงแม้ว่าจะแพ้แต่ว่าเซตที่สองครับเซตนี้แหละครับที่เกิดขึ้นจริงหลังจากที่แพ้ไปในเซตแรกนะครับ Columbus Fury ก็ดูเหมือนจะแผ่ว Vegas เองก็ดูเหมือนโมเมนตัมเนี่ยกลับมาอีกครั้งมีแรงฮึดมีความมั่นใจออกนำก่อนตั้งแต่สิบแต้มแรกเลยแต่ว่าสุดท้ายครับพอกลับมาดูอีกทีเนี่ยกลายเป็น Columbus ที่มาพลิกแซงชนะได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนนโดยในเซตนี้นะครับนุศราเองก็ได้ลงเพียงน้อยนิดนะแล้วให้ตัวเซตอย่างริเวร่าวีมารุ่นน้องเนี่ยลงเล่นเต็มเกมแต่ก็มีการแอสซิสต์ได้เพียงแค่เจ็ดครั้งเท่านั้นนุศราเนี่ยแอสซิสต์ได้หนึ่งครั้งที่หลอกบล็อกคู่แข่งงงกันตาแตกซึ่งพอตีเสมอได้แบบนี้ผมเองก็คิดว่ามีลุ้นและที่ Columbus จะพลิกแซงเอาชนะได้จนมาเล่นกันต่อในเซตที่สามครับเซตนี้ Columbus Fury ดูเหมือนมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วผู้เล่นตัวรุกอย่างราปัสเนี่ยก็รุกคมรุกเด่นส่วนเกมรับก็ยืนตำแหน่งกันได้ดีนะครับวางตำแหน่งกันได้ support กันอย่างต่อเนื่องและก็เป็นไปตามคาดครับ Columbus Fury สามารถพลิกกลับมาเอาชนะแซง สองหนึ่ง ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบหก คะแนนแต้มถือว่าขาดมากนะครับแล้วเกมนี้เนี่ยนุศราก็เริ่มกลับลงมาและก็มีส่วนร่วมโดยทำแอสซิสต์ไปได้สองแอสซิสต์ส่วนใหญ่ก็จะส่งลงมาในช่วงที่เป็นท้ายเกมนะครับช่วงที่ต้องรับแรงกดดันซึ่งตัวเซตอย่างริเวร่าวิลมาเนี่ยรับแรงกดดันไม่ค่อยได้พอเจอแรงปะทะแรงกดดันหนักๆเข้าเนี่ยแต้มเริ่มไหลนะครับโค้ชก็เลยต้องเปลี่ยนนุศราลงมาก็ทำให้ชนะไปแบบขาดลอยแบบนี้แหละครับ ยี่สิบห้าต่อสิบหก คะแนนจนมาถึงเซตที่สี่ครับเวกัสเองก็มีแรงฮึดนะเพราะว่าเขาเล่นในบ้านไม่แปลกใจเลยครับที่สามารถเอาชนะได้ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนนซึ่งในเซตที่สี่นี้นุศราเริ่มมีส่วนร่วมมากขึ้นโดยแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปทั้งหมดสามแอสซิสต์และก็มีจังหวะการเสิร์ฟหนึ่งครั้งเกมนี้ก็ต้องลุ้นกันยาวๆครับต้องมาลุ้นกันต่อในเซตที่ห้านะครับแล้วเซตนี้ก็ต้องบอกเลยว่า Columbus Fury ไม่รู้ไปกินอะไรมาไม่รู้ไปแก้เกมแบบไหนเพราะว่าเริ่มต้นเกมมาครับ Columbus ทำแต้มทิ้งห่างเยอะมากห่างขนาดที่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เนี่ยเหมือนชนะไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแล้วทำอะไรก็ดีไปหมดไม่ว่าจะเป็นเกมรุกเกมรับการเสิร์ฟเนี่ยก็ไว้ใจได้นะครับเสิร์ฟเอสกันหลายคนเลยซึ่งพอนำ แปดศูนย์ เก้าศูนย์ แบบนี้การชนะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับสุดท้าย Columbus Fury ก็มาพลิกแซงเอาชนะไปได้อีก สิบห้าต่อห้า คะแนนรวมผลสกอร์ทั้งหมดนะครับก็ชนะไปได้สามต่อสองเซตโดยผู้เล่นที่แอสซิสต์มากที่สุดนั้น ก็ต้องยกให้ตัวเซตอย่างริเวราวิลมานะครับที่ลงเป็นตัวจริงทั้งเซตสองเซตสามเซตสี่และก็เซตที่ห้าแต่มีการแอสซิสต์ค่อนข้างน้อยนะแอสซิสต์ไปทั้งหมด ยี่สิบเก้า แอสซิสต์และมีการขุดบอล สิบสอง ครั้งทำได้ หนึ่ง คะแนน ส่วนนุศราต้อมคำแอสซิสต์ทั้งหมดในเกมนี้ครับ สิบสาม แอสซิสต์กับ สอง ขุดบอลและยังมีจังหวะเสิร์ฟเนี่ยเจ็ดครั้งไม่มีความผิดพลาดเลยรวมไปถึงการโจมตีครับที่เล่นไปหนึ่งจังหวะและก็ไม่ได้ผิดพลาดแต่ว่าไม่ได้รับบอลแรกนะครับสำหรับเกมนี้ซึ่งสถิติก็ถือว่าสวยหรูเลยครับผู้เล่นทำแต้มสูงที่สุดของ Columbus Fury กลายเป็นอิซิเบลล่าราปัสนะครับที่เกมนี้มีโอกาสขึ้นตี สี่สิบสาม ครั้งทำได้ สิบเก้า คะแนนและก็ได้แต้มจากการบล็อก สาม คะแนนรวมสกอร์ที่ทำได้ในเกมนี้ก็คือ ยี่สิบสาม คะแนนมากที่สุดของทั้งสองทีมส่วนคนต่อมาครับก็เป็นลัสมีแกนนะครับที่เกมนี้ทำไป สิบห้า คะแนนแรมเมลเบิร์กเคลลี่เนี่ยทำไป สิบ คะแนนแอบบี้วอลเกอร์ก็ทำไป หก คะแนนครับรวมไปถึงเลวิสมอร์แกนทำไป ห้า คะแนนและก็ยังมีคอกเคลลี่อีกที่ทำไป สิบเอ็ด คะแนนซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การโจมตีของโคลัมบัสวันนี้มีเปอร์เซ็นต์การโจมตีที่สูงอย่างอิซาเบลล่าราปาส สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับคอกเคลลี่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลัสมีแกน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ แรมเบิร์กเคลลี่เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมีแอบบี้วอลเกอร์อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เลวิสโมแกนเนี่ย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ สถิติแบบนี้น่าเสียดายที่มาเจอในช่วงแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนะครับถ้าเกิดเล่นดีกว่านี้และก็มีฟอร์มแบบนี้ตลอดทั้งฤดูกาลเนี่ยโคลัมบัสอาจจะไม่จมอยู่บ๊วยของตารางก็ได้ส่วนทางฟากฝั่งเวกัสนะครับที่มีตัวเซตอย่างกราสชิลเดสเนี่ยก็ได้ลงเป็นตัวสำรองเป็น spare แล้วมีการแอสซิสต์ทั้งหมด สิบสอง แอสซิสต์กับ สี่ ขุดบอลตัวเซตตัวหลักของเวกัสก็เป็นทางฝั่งแกรมแฮมแคลลี่นะครับที่แอสซิสต์ไปทั้งหมด สี่สิบ แอสซิสต์ทำไปได้ สอง คะแนนเรียกว่าการชนะในเกมนี้ครับเป็นของขวัญให้กับแฟนๆ Columbus Fury ที่มีจำนวนแฟนเข้าชมหรือว่าจำนวนแฟน support เนี่ยเยอะพอๆกับทีมอันดับหนึ่งของลีกอย่างโอมาฮาซูเปอร์โนวาเลยครับโคลัมบัสเนี่ยเขาคลั่งวอลเลย์บอลมากซึ่งการชนะในเกมนี้อาจจะไม่ได้มีอันดับขยับยังจมอยู่บ๊วยของตารางแต่สิ่งที่เราเห็นได้ชัดเลยก็คือการเล่นเป็นทีมนะครับนุสราเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลงมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่การติวเข้มการติวน้องๆก็ทำให้ฝรั่งออกมาชื่นชมเหมือนกันนะครับกล้องจับเยอะมากแล้วพร้อมที่จะ support ข้างสนามเสมอซึ่งสถิติของนุสราครับตั้งแต่มาเล่นในลีกของอเมริกานะครับลงเล่นไปทั้งหมด สิบเอ็ด แมตช์ สี่สิบ เซตนะครับและก็สามารถทำแอสซิสต์ได้ สามร้อยสี่ แอสซิสต์โดยมีการแอสซิสต์ต่อเซตเนี่ย เจ็ดจุดหกศูนย์ แอสซิสต์เลยทีเดียวเป็นอันดับหนึ่งของ Columbus Fury นะครับแซงริเวราวิลมาตัวเซตตัวหลักก่อนหน้านี้ขาดไปถึงหนึ่งรอบนะครับถึงแม้ว่าริเวราวิลมาเนี่ยจะมีการแอสซิสต์ไป ห้ ห้าร้อยเก้าสิบแปด แอสซิสต์ตอนนี้อยู่อันดับที่แปดของตารางส่วนนุศราเองก็ยังไม่ติด top นะครับเพราะว่ามีการแอสซิสต์ที่น้อยอยู่สามร้อยสี่แอสซิสต์ถ้าเกิดมีให้อีกสามแมตช์ผมว่านุศราเองก็น่าจะไปติดหนึ่งใน ranking ได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับที่ต้องชื่นชมเลยกับ Columbus Fury และก็นุศราต้อมคำหลังจากจบฤดูกาลนะครับยังต้องติดตามกันต่อนะว่านุศราจะอยู่กับ Columbus ต่อไหมหรือว่าจะไปเล่นลีกไหนแต่ผมคิดว่าน่าจะยังอยู่กับอเมริกาต่อแหละมันมีอีกหลายลีกทั้ง เอ ยู วอลเลย์บอลหรือว่า PVF วอลเลย์บอลยังไงก็รอชมรอติดตามกันครับแต่ ในรอบ final เนี่ยยังเหลือสาวไทยอีกหนึ่งคนให้เชียร์ก็คือพรพรรณเกิดปราชญ์ที่จะลงแข่งขันพบกับแอตแลนตาไว้ในวันที่สิบเวลาเก้าโมงเช้าในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับยังไงก็รอชมรอติดตามกันถ้าเกิดว่าพรพรรณออร์แลนโดเอาชนะแอตแลนตาไว้ได้จะเข้าไปรอชิงกับโอมาฮาซูเปอร์โนวาที่ผมเดาไว้นะโอมาฮาน่าจะไม่พลาดนะครับเพราะว่าเป็นแชมป์เก่าเดี๋ยวยังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยเอาละในส่วนของคลิปนี้ครับผมเองก็มีเพียงเท่านี้หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย